นะครับวันนี้นะครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดเราร่วมกับสถานีควบคุมไฟป่าร้อยเอ็ดนะครับจัดวันรณรงค์ปลอดควันพิษจากไฟป่าขึ้นในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับของทุกปีนะครับ โลโลหนึ่งสอง เอาขบวนนะครับขบวนขบวนรถนะครับรถแห่นะครับ
หลังจากนั้นนะคะประธานในพิธีก็จะขึ้นบนเวทีนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าก็จะมาไม้นะคะถ้าเป็นการเผาในที่โล่งนะคะ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้การแก้ไขก็จะไปร่วมกิจกรรมชิงเก็บลดเผาโดยการจัดทำเสวียนนะคะเสร็จจากการทำเสวียนแล้วเราก็จะมาร่วมชมนิทรรศการนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีหน่วยงานที่มาจากนิทรรศการนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานีควบคุมไฟป่าร้อยเอ็ดนะคะเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาน้ำทิพย์
กับผมนายพิชิตวรรณราช ผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปด ขอนแก่น ไฟป่าเป็นปัญหาสำคัญที่สร้างความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งยังเกิดผลกระทบต่อสังคมและคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ โดยสาเหตุของไฟป่าส่วนใหญ่เกิดจากมนุษย์แทบทั้งสิ้น ทั้งที่ตั้งใจและรู้เท่าไม่ถึงการ สำนักบริหารพื้นที่รักที่แปดขอนแก่น ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในท้องที่จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และจังหวัดเลย จึงได้ร่วมกับอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด จัดทำโครงการวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกิจกรรมชิงเก็บลดเผา ขึ้นเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่และ
ไฟไฟป่าส่วนใหญ่ก็เกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นนะครับ ที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ของ ประเทศนะครับ ยังประกอบเกษตรกรรม และก็อยู่อาศัยบริเวณรอบพื้นที่ป่าไม้ แล้วมีการเผาวัสดุทางการเกษตรอยู่เป็นประจำนะครับ ก็อาจจะลามไปที่พื้นที่ป่าไม้ ทำให้เกิดความเสียหายได้เป็นอย่างมากนะครับ รวมทั้งมีการนะครับจุดไฟเผาป่าเพื่อล่าสัตว์ หรือเก็บหาของป่าของประชาชนนะครับ ตลอดจนการขาดจิตสำนึกของนักท่องเที่ยวนะครับทำให้เกิดไฟป่าขึ้น ส่งผลให้เกิดหมอกควัน ฝุ่นละออง และก็ควันพิษปะปนอยู่ในบรรยากาศนะครับทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนและสภาพแวดล้อมโดยส่วนรวมนะครับ รัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีก็เลยให้มีการ จัดทำแผนปฏิบัติการ ขับเคลื่อนวาระแห่งชาติในการแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองและแผนเฉพาะกิจ เพื่อแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่เพื่อป้องกันลดละให้เกิด การเกิดมลพิษที่ต้นทางและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการมลพิษ
อ้อยนะคะ หรือแม้กระทั่งการเผาใบไม้นะคะ ถ้าเป็นการเผาในที่โล่งนะคะ โดยการบูรณาการการทำการดำเนินงานนะคะ ร่วมกันในทุกภาคส่วนนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ